สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brightsky BSK กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรานะคะก็จะมาแค้นคุณผีกันนะคะจากเกม EYES นั่นเองนะคะ งั้นเราไปเริ่มกันเลย มา เราจะเล่นแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่า คือแบบว่ารู้สึกว่าเราอยากหนีออกจากที่นี่มากเลยอะทุกคน ใช่ คือเราเสียเวลาไปกับเกมนี้เยอะมากแล้วนะ จะไม่ยอมเสียเวลาอีกค่ะ บอกได้เลยว่าภูมิต้านทานผีเรามีมากขึ้นอย่างเท่าตัวค่ะ โอเคค่ะ ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว งั้นเราไปห้องต่อไปกันเลย โอ้โห คนกำลังร้องเพลงอยู่ดีๆ ขัดจังหวะจริงๆเลย เราจะไม่ใช้ลูกตาค่ะ เราจะรอให้เสียงหาย เพราะว่าลูกตาเนี่ยมี limit นะคะ ซึ่งหายากมากๆด้วยนะคะในเกมนี้ แล้วก็ต้องใช้บ่อยมากๆด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ในเวลาที่มันจำเป็นจริงๆค่ะ ยังอีก ยังไม่ไปอีก โอ้โห โอเค เสียงหายแล้วค่ะ งั้นเราไปต่อกันเลยค่ะทุกคน นี่ไงล่ะ โอเคค่ะ เราจะใช้เวลานี้นะคะ ในตอนที่คุณผีเขายังไม่มานะคะ ในการเก็บลูกตาแล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ บอกเลยว่า เสียวตรงบันไดชิบหายเลย เรียบร้อยถุงนึง อีกถุงนึงนะคะ โอ้โห บอกเลยว่า คุณผี คุณทำอะไรฉันไม่ได้แล้วนะ <laughs> ดูเหมือนเขาจะอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นทางสะดวกโล่งสบาย วิ่งสิคะรออะไร โอ้โห เปิดสิ โอ้โห มา อ้าว จำได้ว่าตรงนี้มี โอเค บอกเลย อย่างไวว่อง โอเคค่ะ ดูเหมือนห้องนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะคะ โอเค ยังอยู่ห้องใต้ดินอยู่ค่ะ ทางโปร่งโล่งสบาย เนี่ย เราสู้ โอเค ได้มีอีกหนึ่งถุง ไอตัวเลขมันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวดูดิ คือเราได้ตัวเลขอะไรมาบ้าง มันดูตรงไหนอะ เลขรหัสสี่ละ เอาละฉันมีตัวเลขอยู่ แต่ต้องเอาไปใช้ตรงไหนล่ะ โอเค ก็มาดิครับ ก็มา โอ้โห บอกเลยว่า งานนี้นะคะ เก็บให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้ค่ะ นี่ เอ้า เพิ่งเห็นลูกตา เอ๊ะ แต่ ตะกี้เจออะไรอ่ะ นี่ กุญแจดอกเก่ามันหนักมาก นี่แล้วว่า ถ้าเกิดว่าห้องที่ล็อก แล้ว อันเนี้ยเราคิดว่านะ อยู่ห้องใต้ดินแน่เลย เพราะเราไปมาทุกชั้นแล้วไงทุกคน เราจะไม่ใช้ดวงตาค่ะ เราจะรอให้เสียงหาย แล้วก็มีชั้นเดียวที่เรายังไม่ได้ไปคือชั้นใต้ดินไง แล้วก็คือส่วนไอ้ห้องลับเนี่ย เราอยากรู้ว่าเราได้ตัวเลขอะไรมาแล้วบ้าง คือถ้าเรารู้เนี่ยทุกคนเราคิดว่านะ เราน่าจะเปิดห้องลับได้เลยอะ ชั้นสอง ลองดูนะคะ ซ้าย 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 อ่ะ ไม่ได้ หรือว่ามันจะต้องเรียงแบบที ลองกลับหลังดู เอ้า ก็ไม่ได้นี่หว่า ทำไมมันยากจังเลย อุ้ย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  โอ้ยอุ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 ้ยกลับห้องก่อนนะคะ กลับห้อง ปิดตู้นะคะ ปิดตู้รอ ปิดตู้ เราคิดว่าเขายังไม่มาว่ะ โอเค งั้นตอนนี้ละ ทางสะดวกโล่งสบายแล้วไหมล่ะทีนี้ รีบเลยค่ะ บอกเลยว่ารีบเลย โอ้ my god ตรงทำไมตรงบันไดเป็นเสี้ยวถูกวะ โอ้ย เป็นไงเราพูดยังไม่ทันขาดคำ วิ่งขึ้นมาเลย โอ้โห โอ้โห เขาเฮี้ยนจริงๆนะครับผม พูดถึงไม่ได้เลย เออ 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 ทำไมมาไวไปไวจัง ผิดปกติแล้วที่ ผิดปกติแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ต้องแง้มแง้มดูก่อนนะ แง้มดู โอเค น่าจะไม่อยู่แล้วแหละ โอเค งั้นวิ่งค่ะวิ่ง โอ้โห บอกเลยว่าเราต้องลงไปข้างล่างแล้วค่ะนะขนาดนี้ ไม่ลงนี่คือ โอ้ย ทุกคนเห็นไหมกล้องมันสั่นเลย โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god god เฮ้ยกะจะได้ลงแล้วเชียว โอ้โห คุณผีคะไม่ทราบว่าคุณอยากได้หรือต้องการอะไรคะ ถึงต้องมาแบบ ทรมานฉันขนาดนี้เออเฮ้อเป็นไงล่ะ ไฟกระพริบมาทันทีทันใด โอ้ย ตัวละครที่เราเล่นก็ อย่างนั่นแหละ <laughs> ก็คงยังต้องงงกันต่อไปนะคะ ว่าทำไมห้องนี้ไฟถึงกระพริบได้ทั้งๆที่ไม่มีหลอดไฟสักดวงค่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนจะไปแล้วนะคะ โอเค งั้นตอนนี้เราต้องลองลงดูค่ะ มาเฮ้ยกล้าหน่อยสิเว้ย มา โอ้ อีกแล้ว โอ้โห คือกะจะไม่ให้เราเล่นเลยใช่ไหม อุตส่าห์จะลงไปข้างล่างอยู่แล้วอะตะเกียกล่องก็สั่นอีกแล้วทุกคน โอ้ย โอเค งั้นต้องเช็คค่ะ ต้องเช็ค ต้องเช็คนะ ต้องเช็คค่ะทุกคน บอกเลยนะว่า ปิดปิดเปิดเปิดนะตอนนี้ <laughs> มันเขาอยู่ไหนอะเราอยากรู้อะทุกคน เฮ้ย รออีกสักรอบเฮ้ย ไม่มี เฮ้ย ดวงตาก็ไม่อยากใช้ เพราะไม่อยากดูโฆษณา โอ้ย ทำยังไงดี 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 โอ้ย มาคน รออีกสักรอบ ฮึบ ไม่มีนะ ฮึบ ก็ยังไม่มีนะคะ บอกเลยว่างานนี้ เมื่อไหร่กูจะได้ออกวะเนี่ย โอ้ย อันแน่ อันแน่ ว้าว bro Holy my god แต่กี้ใกล้มากแบบขั้นสุด โอ้ ตะกี้ก็แบบ นะคะ เต็มตา น่าจะไปแล้วแหละ เออ นะ น่าจะไปแล้วแหละ เออ ใช่ มั่นใจหน่อย มา คราวนี้แหละ ในที่สุดก็ได้ลงมา ฮะ อันแน่กล่องไม่สั่นด้วย โอ้โห บอกเลยว่างานนี้ มีประตู เฮ้ย เจอถุงเงิน เจอถุงเงิน เก็บดิ โอ้ย เข้าไปค่ะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เจอถุงค่ะ แต่ว่า ดูเหมือนคุณผีจะตามลงมาแล้วนะคะ เอา เสียงหายไปแล้วทุกคน เนาะ แล้วสรุปเราจะออกได้ยังเนี่ย โอเค งั้นก็ต้องลองดูนะคะบอกเลยว่า <laughs> เปิดเปิดปิดปิดอีกแล้วค่ะ เปิดปิด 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 อีกสักครั้งก็แล้วกันนะคะ บอกเลยว่าน่าจะไม่มีค่ะ บอกเลยว่าตอนนี้ทำได้แค่คาดเดานะคะอันแน่โอ้โห เจอหนูอะคือเราอยากคุยกับหนูมากทุกคน ตะกี้เราก็ได้คุยกับคุณหนูไปเรียบร้อยนะคะ คุณหนูบอกว่า มึงต้องการอะไร <laughs> โอเค เช็คอีกทีค่ะว่าเหลืออะไรหรือเปล่า เผื่อเรายังเข้ามาไม่สุดนะ จากการที่เราเคยไปกดรูปภาพแล้วได้มาทุกคนคิดว่าใครเป็นผี สำหรับตัวเรานะ เราคิดว่าน้องคนที่ตัวละครของเราเนี่ยสงสัยมากที่สุด คือตัวละครที่เป็นผี ไม่ก็แม่อะค่ะทุกคน แม่เขาอะอาจจะเป็นผีเป็นไปได้ คือเข้าใจว่าทุกคนบางครั้งอะการเล่นเกมเนี้ย มันก็แบบบางครั้งมันเงียบเกินจนน่ากลัวมากอะทุกคน จริงๆมันมาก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 นะ <laughs> อ๋อเป็นไงล่ะ เงียบได้แป๊บเดียว มาเลยนะคะ บอกเลยว่าเสียงนี่มาแต่ไกล ทุกคนคะ เราคิดว่าถ้าเกิดว่าเสียงเงียบหรือหายไปเนี่ย เราควรออกจากห้องเลยทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่อยู่ในห้องเนี้ย เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะ ใช่ เราแบบ เข้าใจปะ อย่างน้อยออกไปอ่ะ เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลูกตามาใช่ไหมทุกคน หรือไม่เราก็จะได้ถุงเงินเพิ่มอ่ะ เราก็จะสามารถไปเปิดประตูชั้น2ได้ เอ้ยไม่ใช่ชั้น2ดิ ชั้น1ได้อ่ะทุกคน ใช่ เอ้ย ดูเหมือนตอนนี้เสียงจะหายแล้วทุกคน ไป โอเคนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ตื่นเต้นมาก เอ้ย เจอถุงเงิน เจอถุงเงิน เก็บ โอเค ดีมาก ดีมาก โอ้โห โอ้ย หนูอีกแล้ว โอ้ย หนูนี่ก็อีกแล้วนะ บอกเลยว่า มา โอ้โห จริงด้วยทุกคน กุญแจที่เราเอามา มันใช้สำหรับห้องนี้จริงๆด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เข้าก่อน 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 โอเค เนี่ยทุกคน จริงด้วยอ่ะ มันเป็นกุญแจของห้องนี้จริงๆด้วยค่ะ บอกเลยว่าเหลืออีกถุงเดียว โอ้โห เรียบร้อยถุงนึงถุงนึง สวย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  ไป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  โอ้ยเดี๋ยวฉันเลยกันกด speed ดีกว่าทุกคน ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยเฮ้ยลูกตาลูกตา แต่น่าจะไม่ทันนะคะทุกคน บอกเลยว่าตอนนี้ต้องขอลงห้องก่อน โอ้ย โอ้ my god คือตอนนี้นะคะ เราเนี่ยจะต้องหาทางออกและหลบหนีทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจำไม่ผิดใน part แรกนะคะ ใน EP แรกที่เราเล่นไปเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเจอถุงเงิน 20 ถุงเนี่ยจะสามารถเปิดประตูบนชั้นหนึ่งได้คน จากการคำนวณแล้ว ถ้าสมมติว่าเราไปเปิดไม่รู้นะคะ ว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรให้เราเล่นต่อหรือเปล่า หรือเรานะคะจะผ่านได้เลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่ว่ายังไงลองก่อนนะทุกคน โอเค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 ตะกี้มีลูกตานะทุกคนมา มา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 โอเค สวยมาก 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 โอเค โอเคค่ะมือคือเขาจะอยู่ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทางสะดวกโล่งสบาย โอเค มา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 ถึงเวลาค่ะทุกคนบอกเลยว่า แน่นอน โอ้โห เกือบจะไปถึงเล็บเชียวจริง โอ้ย อยากจะถามจริงๆเลยมาทำไมตอนนี้ คนเขากำลังจะถึงอยู่แล้วเที่ยว นี่ก็เหมือนรู้คิวนะคะ เหมือนกับปล่อยคิวมานะคะ บอกเลยว่างานนี้ โอ้โห เดินวนรอต่อไปค่ะ แต่เราคิดว่ามันต้องเป็นทางออกแน่เลยคน เพราะเราไปดูคลิปของคนอื่นมานะ <laughs> ล้อเล่น ไม่ล้อเล่นหรอก โอเค โอเค มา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 ต่อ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  โอเค ตอนนี้ออกจากห้องมาแล้วนะคะ บอกเลยว่ามุ่งตรงมาที่บันไดค่ะ ว้าว โอ้ my god โอ้ my god มาแล้ว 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 โอ้ยสองรอบแล้วนะสองรอบแล้วนะ สองรอบแล้วนะ แล้วคือตะกี้ speed ก็ไม่มีด้วยไงทุกคน โอ้ แล้ววิ่งก็หมด โอ้โห โอ้ my god โอ้โห นะ แกเงียบหรือเปล่าเราอะ ออกไปสองรอบแล้ว ยังเจอเลย ดูเขาทำนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยแต่ดูเหมือนคราวนี้จะเงียบจริงๆแล้วว่ะทุกคน โอเคกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ โอเคเราทำได้ ไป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  เราขอยังไม่ใช้ speed นะทุกคนว่าเราใช้ตอนนี้นะ <laughs> โอเคมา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 ถึงแน่นอนบอกเลยว่าคราวนี้ โอ้ Yes ไม่นะไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานการณ์ที่นี่ควรถูกทิ้งร้าง อะไรนะสถานที่นี้ควรถูกทิ้งร้างนี่ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกถึงเสียง ของเธอที่ร้องเรียกผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อไป สุดท้ายเราก็ทำได้แล้วค่ะทุกคน วู้ เย้ โอ้ยไม่รู้นะคะว่าคลิปวันนี้จะสนุกหรือเปล่า แต่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมซีรีส์ EYES The horror games ของเรานะคะ ซึ่งในที่สุดนะคะเราก็เล่นจนจบแต่นะคะ เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีค่ะว่าความลับที่อยู่ในห้อง ที่มีรูปภาพนะคะ ที่เป็นปริศนาที่เราคิดว่า น่าจะมีอะไรบางอย่างแน่นอนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอลาไปตรงนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย